โอ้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  มึงไม่คิดจะเอายามาเลยเนาะ อย่ามีคนลงมานะเว้ย เฮ้ย อะไรอะ อ้าว ยิงมั่วแล้วกู โอ้ย มีไหม โอ้ย โอเค เหมือนเราต้องไปห้องนู้นต่อไป โอ้ยหน่วยคอมมานโดเฮ้ยเยอะแยะไปไหนเนี่ย ว้าย มาตายแท้ๆเฮ้ย โอเคหลบที่ปลอดภัยก่อน อ๋อโอเคคือตรงนี้อ๋อนั่นไงทางลง กดได้ไหมไม่กด โอ้ รำคาญอ่ะ ไป อ่ะโอ้ขอบคุณ โอ้ย เกือบแล้ว โอเคมาเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อย กลับ อ้าว แล้วกูก็มาลดเลือดตัวเองเรียบอีกแล้ว อะไรอะ
Medical systems engaged. Morphine administered.
ว้ายเฮียตกใจ ตกใจหมดเลย อะล่ะแล้วเราต้องไปไหนต่อไปทางนู้นเราไปมาแล้วแล้วทางนี้ก็เหมือนไปไม่ได้ด้วย จับเชเลสอง อ่ะโอเค ปิดเลยค่ะ
I'm never gonna make it. You better go on without me.
แล้วเราจะดึง ดึงรถนั้นมายังไงอะ มีแต่ต้องลองเสี่ยงสินะอ่ะ ไป แล้วทางนี้เราไปหรือยัง จำไม่ได้แล้ว อ๋อทางนี้ลงไม่ได้ ได้ไงห้องนั้น อ่ะ ก็สับตีนแตกเลยอ้า
Systems engaged. Morphine administered.
แล้วเราจะสุบสับได้ยังไงอ่ะในเมื่อมันไม่ให้เราไปอ่ะ
Minor lacerations.
โอ้ นี่แน่ นี่แน่ แฉลง แฉลงเท่านั้นที่น็อก everything มันไม่ตายหน่อยเหรอ โอ้ อุ้ยแล้วมันต้องผ่านยังไงอ่ะ
Medical systems engaged.
เดี๋ยวนะ
Administered.
แป๊บหนึ่ง กู กูติดอยู่ในวนลูปอีกแล้ว ปัญหาคือไอตัวใหญ่
I'm never gonna make it. Go on without me.
คือ เราต้องเอารถ
Internal
มาก่อนเนาะ แล้วถึงค่อยมาสับ แล้วประเด็นคือรถเราต้องไปทางนั้น อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ อ้าว ทางเดิม ความเหี้ยมาเยือนกูแล้ว โอ้ย โอเค เข้าใจแล้ว
Medical systems engaged.
เดี๋ยวลองดูใหม่
Morphine administered.
แต่มันจะไปได้ยังไงอะในเมื่อรถมันยังไม่มาอยู่ในราง ใช่ไหม แล้วทางเนี้ยเราก็ไปมาหมดแล้วด้วยอะ หรือว่ามีจุดไหนที่เราพลาดไป เดี๋ยวลองเดินไปดู เดี๋ยวเราเดินไปก่อน เนี่ยมันต้องให้รถมา
Never gonna make it. You better go on without me.
แต่เนี่ย power มันขึ้นว่า off นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ลองเดินไปดูใหม่ มองว่าเราน่าจะพลาดอะไรไป A A อ่าฮะ โอเค ห้องเนี้ยไม่น่าจะมีอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วห้องเนี้ยก็กดไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ ทำไมห้องนั้นกดน่าจะกดได้นะ ไม่งั้นมันจะทำทำไม รำคาญว่ะ เนี่ย power grand อ่าฮะ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวย้อนกลับสำรวจแป๊บนึง ปึ๊บ เดี๋ยวนะเราลอง อ่ะ ไม่มีอะไร อืม ปึ๊บ โอเค อ่าฮะ เนี่ย อ่ะ เนี่ย power gradient เราลงไปก่อน เนี่ยมันก็ขึ้นออนหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองลงไปให้สุดสิ อันนี้ก็คือห้องนั้น อ่าฮะ โอเค เนี่ยก็หมดแล้วนี่นา แล้วทำไมรถมันยังไม่มาอีกอ่ะ แล้วมันต้องทำยังไงล่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอ้ แล้วอีพวกหน่วยคอมมานโดเนี่ยนะ ก็ไม่ช่วยเราเคลียร์ monster เลย ตรงเนี้ย tower มาแล้ว อ่ะ อย่างน้อยก็มีกระสุน ตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไร ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรที่ เรากดได้ แล้วต้องไปไหนต่อล่ะ เนี่ยเริ่มงงแล้ว อ่ะ กลับกลับกลับ เนี่ยเดี๋ยวนะ งงอะดูแผนที่ไม่เก่งอะ อ่ะ เรามาปลดล็อกพลังงานแล้ว คือพลังงานมันออนแล้วแหละ แต่หมอจะสงสัยอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราตก มันมีทางให้เราไปต่อไหม ลองเสี่ยงดูไหม ไปลดเลือดกันหน่อยดีกว่าทุกคน อ่ะ
Warning.
ไม่มี
Blood toxin levels detected.
อืม
Vital signs are dropping. Seek medical.
Main power is not on. Main power is not on. Main power is not on. ฮะ Main power is not on. Main power is not on. Main power is not on. เดี๋ยวนะ
Automatic medical systems engaged. Warning.
เขาบอกว่า power ไม่มีอ่ะ แล้วมันต้องไปทางไหนล่ะ คือกู กูก็เก็บ power power หมดแล้วไง หรือว่าเราต้องกดอะไรอีกไหม เออ เราเรากดอะไรอีกไหม อ่ะไหนลองลองไปกดใหม่สิ กู ไหนลองไปกดใหม่สิ เนี่ย power grid ซึ่งตัวนั้นนะมันก็มีอยู่สองตัวเองนะ อ้าว นี่ power อ่ะ main alpha เนี่ย มันก็ on หมดแล้วอะ power grid on อันที่ one กับ two ก็ on หมดแล้ว แล้วบอกว่า power ไม่มี เอ้ยยังไงอะ แล้วคือไอตัวไอ้เหี้ยนั่นก็แบบอุ้ยแรงมาก มัน on หมดแล้วนะทั้งสองอันเลยอะ แต่มันบอกว่ามันขาดพลังงานอีกอันหนึ่ง แล้วพลังงานอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย ไปไปไป เดี๋ยวนะ ก็จำไม่ค่อยเก่งซะแล้วแล้ว ก็ไม่เก่งเรื่องทางซะด้วยเรา แต่ห้องเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยเนี่ยกดก็ไม่ได้ ดิฉันจะหาทางได้ไหมเนี่ย คือมันมีท่อให้ปีนป่ายนะ แต่มอสไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหน เนี่ย มันขึ้นว่า turn power ยังไม่
Never gonna make it.
on
You better go on without me.
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ Turn control power gated ก็คือกูกดพาว กูกดฟื้นพลังงานแล้วไง มึงเข้าใจกูไหม แต่ประเด็นคือไอ้ตัวใหญ่เนี่ยแหละ มันอยู่ตรงนี้ คือเรามาจากตรงนู้นใช่ไหม แล้วตรงนู้นมันคืออะไร คือไอ้ตัวนั้นน่ะมันไม่สะทกสะท้านเลยอะ ห้องนั้นก็ไปแล้วติด เดี๋ยวนะดูก่อนเช็คความเรียบร้อย มันมีห้องนั้นนะที่ยังไม่ได้ไปสงสัยจัง โอ้
Internal bleeding detected. Warning, vital signs critical.
มึงมาไกลเหมือนกันนะ อ้าว มันไม่เป็นไรเลยเหรอ อ้าว
Automatic medical systems engaged.
เฮ้ย
Morphine administered.
แล้วมันต้องยังไงล่ะ นี่งงอยู่นะเนี่ย อืม เรา อันเนี้ยห้องควบคุม แต่พา
Never gonna make it.
turn power มันดันว่า on ซึ่งกูเปิดแล้วนะ
You better go on without me.
มีอะไรที่กูทำไหม
What are you trying to do?
ไม่ตายด้วยนะประเด็น
Don't make me do this.
มึงก็บอกกูสิว่าทางออกมันไปทางไหน เออตายเลยเหรอ
Automatic medical systems engaged. Morphine administered.
คือกูเปิดหมดแล้วไงอ่ะ เหนื่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประเด็นคือ รถอะมันไม่มา
Never gonna make it. You better go on without me.
แล้วมันต้องทำยังไงวะเนี้ย เฮ้ย
Medical attention.
เสี่ยงดวงมา อะไรอ่ะ ว้ายเออ อุ้ยเหมือนเมื่อกี้จะไปได้เลยอ่ะ
Medical systems engaged.
รถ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 
Morphine
อ่าไปไปไป
administered.
เริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว แต่เราต้องรีบหน่อย โอเค เหมือนทางนั้นไม่มีทางไปเลยอ่ะ โอเคนะ
Never gonna make it. You better go on without me.
หนึ่งสองสามไป
Warning. Vital signs critical. Seek medical attention. Emergency. User death imminent.
อ้าวอีเหี้ย อ่ะ ห้องนั้นมันเหมือนมีอะไรเลยอ่ะ ห้องนั้นเหมือนมีอะไรจริงๆนะแต่ว่ามันขึ้นว่า
Medical systems engaged.
ตรงนั้นนะคือมอสไปเคลียร์ power หมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาห้องนู้นก่อน หนทางช่างยากลำบากสิเหลือเกิน ตรงนี้ก็กดไม่ได้เนี่ยมันขึ้น ว่า
You were gonna make it.
turn power
You better go on without me.
แล้วเราจะฆ่าตัวนี้ยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยอย่าให้กูรู้วิธีฆ่ามึงนะ